ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการแก้ปัญหา สำหรับใครที่ใช้วิทยุ tx16s นะครับ แล้วก็ใช้โมดูล ELRS นะครับ แล้วก็ Receive เป็น RP3H นะครับ จะเจอปัญหาตรงที่การเซต ตัว gain หางไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับ ยกตัวอย่างครับ สำหรับ ใครที่เซต ช่อง 5 นะครับ สังเกตที่ ตัวไฟนะครับ ตอนนี้ผมจะปรับลด gain นะครับ แล้วมาสังเกตที่ไฟครับ มันจะลดไปเลยนะครับ แบบไม่มี step ให้นะครับ วิธีแก้นะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนครับ เพื่อเป็นการปิดตัว Receive นะครับ แล้วก็
Telemetry lost.
ไปเซตที่ Express LRS นะครับ ไปที่ Express LRS ครับ อันนี้จะเป็นค่า Standard ที่ตอนติดตั้งนะครับ ให้เรามาเปลี่ยนตรง Switch Mode นะครับ จาก 8 CH นะครับ ให้เป็น 16 CH Rate /2 นะครับ จากนั้นก็ Exit ครับ ขั้นตอนนี้นะครับ อย่าลืมปิด Receive ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเปลี่ยนค่าไม่ได้นะครับ โอเค จากนั้นไปที่ Mix แล้วก็ไปที่ Channel 5 โอเค เดี๋ยวผมจะต่อแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ
Telemetry recovered.
โอเค จากนั้นผมจะมาปรับ gain ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราสามารถปรับ gain หางได้แล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ